ค่ะถ้าอย่างนั้นเป้าหมายของงานทางด้านวงการบันเทิงที่อยากทำต่อของทั้งคู่คืออะไรคะ
สำหรับตัวผมอะคือ งานด้านแสดงอะ ก็จะทำต่อไปแบบไปในถึงแบบไม่ได้อยาก
ไปเรื่อยๆ อืม
fix ว่าอยากไปเล่นบทนู้นอยากไปเล่นบทนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนตอนเด็กๆก็อาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยเราอยากเล่นบท ที่ เป็นแบบบ้าๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือพอโตมาก็รู้สึกว่า เราเหมาะกับ character ไหนผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์ก็จะเลือกมาเองเราไม่ต้อง
อืม อืม
พยายามให้แบบอะไรเงี้ย
อืม
คือ งานเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีประโยชน์ได้ขนาดนี้
อืม
เออ ที่ผ่านมาผมตามหามาตลอดเลยว่า คนเรามีประโยชน์อะไรเกิดมาก็ใช้ชีวิตตาย
จะทำอะไร อืม อืม
ใช้อากาศ ทำให้โลกร้อนอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีประโยชน์
อืม
กับคนด้วยกัน
กับคนใช่
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าเนี่ยชีวิตในการทำงานตรงเนี้ยรู้สึกว่าโอ้เรามีประโยชน์จังเลยเรามีคุณค่ามากๆเลย
อืม ค่ะ บางทีเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจริงๆเราอาจจะเป็นแบบน้ำหล่อเลี้ยงในใจให้คน เล็กๆอยู่นิดนึงก็ยังดีให้กับคนที่เขาดูเราอะเนาะ
อืม
ก็ฟังแล้วก็ชื่นใจนะที่คุณชอบแล้วคุณก็ดูแบบว่า ดูแบบหามันเจอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างนั้นเป้าหมายของงานทางด้านวงการบันเทิงที่อยากทำต่อของทั้งคู่คืออะไรคะ
สำหรับตัวผมอะ คือ งานด้านแสดงอะ ก็จะทำต่อไปแบบไป
ไปเรื่อยๆ อืม
ในถึงแบบไม่ได้อยาก fix ว่าอยากไปเล่นบทนู้นอยากไปเล่นบทนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนตอนเด็กๆก็อาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยเราอยากเล่นบท ที่ เป็นแบบบ้าๆหรือว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือพอโตมาก็รู้สึกว่า เราเหมาะกับ character ไหนผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์ก็จะเลือกมาเองเราไม่ต้อง
อืม อืม
พยายามให้แบบอะไรเงี้ย
อืม
คือวัตถุดิบอะก็คือนักแสดงมีอยู่เยอะมากครับ
ค่ะ
แล้วการที่เราเหมาะกับบทนั้นอะ ก็คือการที่เขาเลือกเราแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้อย่างเต็มที่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
งานด้านนี้พาผมไปเจออะไรเยอะมากก็อยากลองสิ่งใหม่ๆอะไรดู
แล้วของหยิ่นนะคะ
ก็เหมือนกันครับ ก็อยากแสดง ไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดเอาฝันแล้วกันที่อยากเล่นผมอยากเล่นในเรื่องที่ทุกคนตั้งใจสร้าง มัน
เพื่อให้กับเราอืม
ออกมาด้วยคุณค่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับคือเข้าใจแหละธุรกิจก็สำคัญ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่างมา fix เรื่องธุรกิจเกินไปแล้ว มันกลายเป็นว่าแต่ละฝ่ายบางทีมันทำงานไม่สุด
อืม
ผมอยากไปอยู่ในโปรเจกต์ที่ ทุกคนตั้งใจสร้าง ด้วย passion ดีกว่าครับ
ค่ะ แต่อย่างนี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วแหละเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณจะเกิดความรู้สึกแบบ อยากจะไปเป็นนั่นเป็นนี่ไม่รู้นะพี่เป็นนักแสดงมา30ปีไงเดี๋ยวมันจะมีเวลาที่เราจะเทิร์นไปถึงตรงนั้น
ครับผม
แล้วพี่ก็เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะมีอะไรให้ทำให้สนุกได้อีกเยอะนึงแหละถ้าไม่ได้เหนื่อยกับมันซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ